Super Chart
อันดับที่ แปด
หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยื
หัวใจนักสู้ บ่าววี
น อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ถึงจะล้ม
หวนคืนบัลลังก์ได้อย่างสง่างามสำหรับลูกทุ่งสำเนียงใต้เจ้าของฉายาสุภาพบุรุษลูกทัพฟ้าบ่าววี
สักกี่ครั้ง จะผิดหวัง สักกี่หน
กับซิงเกิลล่าสุดหัวใจนักสู้
มีปัญหามากมาย
ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังจริงๆ
วุ่นวาย
ทั้งเนื้อร้องทำนองเนื้อหาที่ให้กำลังใจ
ที่เรา ต้องเจอ
และเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ ส่งให้ซิงเกิลนี้กระแสดีวันดีคืนแถมยังทยอยติดชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศอีกด้วย
สู้ด้วยแรงใจ ที่มี ทุกวันมีความหวังเสมอ
อย่างที่สิบ อันดับเพลงดังเก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็เข้าไปยืนอยู่ในอันดับที่
ด้วยหัวใจที่แข็งแรง
แปดเรียบร้อยแล้วค่ะ
จึงพร้อมจะเจอ
สวัสดีครับบ่าววีครับผมครับโอ้โหครับ ต้องขอบคุณนะครับที่
อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน
ทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจกับ บทเพลงหัวใจนักสู้ครับ
ต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง
ซึ่งตอนนี้อยู่ใน นะครับ สิบอันดับชาร์ตของ
เจ็บกี่ครั้ง
ลูกทุ่งรักไทยนะครับ เก้าสิบนะครับ
ให้มันชิน
ก็ให้ทุกท่าน มีความสุขนะครับขอบคุณอย่างมากเลยนะครับสำหรับ น้องตีครับคนแต่งเพลงสำหรับเพลงนี้แล้วก็ผู้เรียบเรียงคือคุณป๋องอัครินทร์ครับและที่สำคัญคือขอบคุณแฟนคลับเพลงครับพี่ๆดีเจหลายๆท่านนะครับแล้วก็สื่อทุกช่องทางครับ
มีเท่ากัน
อย่าลืมครับฝากเพลงนี้ด้วยนะครับหัวใจนักสู้นะครับ
สู้ด้วยใจ
อยากชมมิวสิกก็ไปติดตามในช่อง
สู้
YouTube ของบ่าววีนะครับ
ให้ถึงเส้น
นะครับฝากด้วยนะครับหัวใจนักสู้ครับขอบคุณครับ
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชินากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย ถึงจะล้มสักกี่ครั้ง จะผิดหวังสักกี่หน มีปัญหามากมาย วุ่นวายที่เราต้องเจอ สู้ด้วยแรงใจที่มี ทุกวันมีความหวังเสมอ ด้วยหัวใจที่แข็งแรง ที่พร้อมจะเจอทุกปัญหา หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ สู้มันให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย